สวัสดีครับ วันนี้จะพาทัวร์นะครับ ดูมาตรฐานนะครับ European นะครับ European New Car Assessment Program นะครับหรือว่า EuroNCAP นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือ Australian New Car Assessment Program นะครับ หรือว่า ANCAP อ่าสำหรับคนที่ยังไม่เคยเข้าดูนะครับ เราก็เข้าหน้าเว็บเลยนะครับ เข้าหน้าเว็บนะครับ เข้าหน้าเว็บยุโรปเข้ามายุโรปอ่าแล้วก็จะบอกว่ารุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งทดสอบไปนะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ ก็มีเบนซ์มีอะไรครับ หรือเราอยากดูรุ่นอื่นๆนะครับ เลื่อนมาด้านล่างนะครับ อ่า ลงมาที่ตัวกรองเลยหรือว่ากดอก็ได้นะครับ ตัวกรองเลือกยี่ห้อครับ วันนี้เราจะดูยี่ห้ออะไรเอ่ย บี วาย ดี อ้าวโทษทีครับ เลื่อนลงมาหา บี วาย ดี นะครับ บี วาย ดี บี วาย ดี บี วาย ดี อ่ะนะครับ เลือกเรียบร้อย ไม่เลือกรุ่นนะครับ เอาทุกรุ่นเลยของ บี วาย ดี ก็จะขึ้นมาเป็น Search Advanced นะครับ ก็จะมีเลือกปีได้กรณีที่มันมีเยอะโตโยต้ามีเยอะมากอาจจะเลือกปีได้นะครับ อ่า แต่เรามาดูของ บี วาย ดี มีทั้งหมดทดสอบทั้งหมดอยู่ ห้า รุ่นนะครับ มีทดสอบปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ได้เรท ห้า ดาวนะครับ ก็คือ Auto สาม นะครับ ผลการทดสอบก็ เก้าสิบเอ็ด แปดสิบเก้า หกสิบเก้า เจ็ดสิบสี่ อ่า มันมีอะไรบ้าง เราสามารถคลิกเข้าไปดู detail ได้ครับ คลิกเข้าไปดู detail ได้ อันนี้เป็นของ European นะครับ อ่า เราสามารถดาวน์โหลด PDF ได้นะครับ อันนี้ก็จะถ้าดาวน์โหลด PDF นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ อ่า จะเป็น อ่า นะครับ แสดงว่ามีรถน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ ผลิตทดสอบปีไหนนะครับ มีได้คะแนนจุดไหนบ้าง จุดที่ต้องระวัง อ่า แล้วก็สามารถดูได้นะครับ ตามนี้เลยนะครับ เลื่อนได้เลยนะครับ มีเยอะแยะเลย อันนี้กรณีที่ดูเป็นเอกสารเป็น PDF นะครับ หรือเราอยากดูวิดีโอนะครับ เลื่อนลงมาตรงนั้นปุ่มนี้นะครับ วิดีโอนะครับ เราสามารถคลิกเข้าไปดูวิดีโอได้อ่าวิดีโอของ European นะครับ นี่ ปี สองพันยี่สิบสอง ได้ ห้า ดาวนะครับ ส่วนแรก เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่าเราก็ดูการชนด้านหน้าอะไรพวกนี้นะครับ อ่ะเลื่อนดูไปเรื่อยนะครับ เราสามารถดูทุกรุ่นทุกยี่ห้อได้ ลองไปเลือกดูนะครับ อันนี้แนะนำว่าวิธีการเข้ามาดูเฉยนะครับ ชนด้านข้างเป็นยังไงนะครับ อ่ารถไหลไปชนคนอื่นทำไงประมาณนี้นะครับ คราวนี้ขนาดความเร็วที่ สามสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นมาตรฐานที่เขาเช็คนะครับ อ่าถุงลมทำงานไหมนะครับ อ่ะโอเค อันนี้กรณีที่เราดูไปเรื่อยๆนะครับ ตัวต่อไปนะครับก็จะ อ่า Australian นะครับ Australian นะ ก็เข้าไปที่หน้าเว็บนะครับ จากนั้นก็ฟิลเตอร์หรือว่าดูโลโก้ด้านล่างได้ครับ เลือก เราเลือก บี วาย ดี นะครับ อ่า บี วาย ดี ก็ขึ้นมานะครับ แล้วเลือก ดูห้าดาว ก็จะมีรายงานนะครับ ถ้าต้องการ พี ดี เอฟ ก็กดดาวน์โหลด พี ดี เอฟ ตรงนี้ได้เลยนะครับ นะมีคะแนน เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แปดสิบสี่ อ่าลองไปเทียบกับตัวยูโรเมื่อกี้นะครับ อืม detail อยู่ด้านล่างนะครับ อ่า พี ดี เอฟ ไฟล์นะครับ media มีรูปภาพนะครับ แล้วก็วิดีโอนะครับ เราสามารถเลือกดูวิดีโอได้ ส่วนใหญ่แล้วก็ชอบดูวิดีโอนี่แหละ อ่า นะครับ การทดสอบก็ลักษณะคล้ายๆกันนะครับ นะครับ หรือว่าอยากดูเอกสารเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็โหลดไฟล์มาก็จะเป็น พี ดี เอฟ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีห้าดาวทดสอบตอนไหนรถปีไหนนะครับ ผลคะแนนแต่ละจุดเป็นยังไง เราสามารถดูประกอบได้ นะครับ ประกอบการตัดสินใจได้นะครับ แต่ละรุ่นแต่ยี่ห้อจุดเด่นจุดแข็งไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าผ่านมาตรฐานนะครับสองตัวนี้ก็แสดงว่ารถเนี่ยสามารถนำเข้าไปขายที่ยุโรปได้นำเข้าไปขายที่ออสเตรเลียได้ ส่วนใหญ่ของเรา พวงมาลัยอยู่ด้านขวาก็จะอิงออสเตรเลียนะครับ ก็ เอาไปประกอบตัดสินใจได้สำหรับคนที่ไม่เคยดูจะได้เห็นว่ารถตัวเองมีจุดอ่อนจุดแข็งอะไรจะได้ระวังได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ